สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็จะมารีวิวชีวิตสองแม่ลูกของเรานะคะ ตื่นเช้ามาตอนนี้ก็เวลาก็อยู่ที่ประมาณ6 โมงเช้านะคะ มีเด็กคนนึงไม่อยากไปโรงเรียนค่ะทุกคน เขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากนะคะ ตั้งแต่ขึ้นป.2 มานี่รู้สึกว่าเขาจะเรียนหนักนะคะ แม่ก็เลยถามไปว่าที่เรียนหนักน่ะเรียนอะไรบ้างนะคะ นี่เลยคุณแม่ก็แต่งหน้าไปด้วยนะคะ ตรงนี้ของเราจะลงครีมบำรุงหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี SPF 20 นะคะ ทุกคน แล้วก็ช่วยบำรุงหน้าได้ด้วยสำหรับคนที่ผิวมันนะคะ แม่แนะนำว่าใช้ไปเลยค่ะ ใช้ดีมาก แม่ก็เป็นคนที่ผิวมันมากนะคะ ใครสนใจก็แม่จะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ทุกคนนี่เลยแม่ก็จะทาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากลง ครีมตัวนี้นะคะ ก็จะลงกันแดดไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนกันแดด SPF 50 นะคะ ทุกคนก็เลยปรับทัศนคติกับลูกนะคะว่าการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ทุกคนมันก็จะต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็บอก ลูกสาวว่า ไปโรงเรียนนะคะ คือที่เขาบอกว่าเขาเหนื่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขา จะต้องเดินไปหาคุณครูที่ห้องนะคะ เหมือนกับแบบว่าเปลี่ยนคาบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเปลี่ยนคาบชั่วโมงนึงก็จะต้องเดินไปเรียนอีกห้องนึงอะไรอย่างงี้เนาะแม่ก็เพิ่งจะรู้เพราะแม่ก็เพิ่งถามเขาไปเขาก็เพิ่งอธิบายให้ฟังที่เขาเหนื่อยเพราะว่าเขาจะต้องเดินขึ้นไปชั้น2ชั้น3อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไปหาคุณครูนะคะ ทุกคนแม่ก็บอกว่าหนูก็คิดซะว่าเปลี่ยนที่นั่งเรียนเปลี่ยนห้องใหม่มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า อะไรเปลี่ยนใหม่ๆก็จะทำให้ รู้สึกว่าเรียนสนุกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็จะปรับทัศนคติกันไปเดี๋ยวเย็นนี้จะมาดูอีกทีว่าลูกเราจะเป็นยังไงนะคะพอแต่งหน้าเสร็จแล้วเราก็จะพาลูกลงไปทานข้าวกันนะคะแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วลงไปทานข้าวแล้วก็ไปรอ ไปโรงเรียนกันนะคะทุกคน ตอนนี้เดินลงมาจากข้างบนนะคะจะไปโรงเรียนกันแล้วค่ะกำลังรอคุณปู่มารับนะคะนี่เลยคุณปู่มาส่งปุ๊บแล้วก็ต้องนั่งพี่วินต่ออีกรอบนึงนะคะทุกคนต่ออีกแป๊บเดียวค่ะประมาณ5 นาทีก็จะถึงโรงเรียนน้องซีวิคแล้วนะคะอันนี้นั่งรอพี่วินพอดีพอดีวินตอนเช้าเด็กๆไปโรงเรียนกันเนาะก็จะแบบว่าต้องรอนิดนึงอันนี้ถึงพอมาถึงหน้าโรงเรียนนะคะเขาก็จะบอกแม่ว่า หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลยนะคะก่อนจะเข้าห้องเรียน มันเป็นความสุขของมนุษย์แม่ทุกคนนะเนาะที่จะต้องมาส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าในทุกๆเช้านะคะขอให้รู้ว่าลูกของเราเนี่ย เข้าห้องเรียบร้อยแล้วอันนี้คุณแม่ก็ไปทำงานได้อย่างสบายใจนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ